ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ มาซื้ออุปกรณ์นะครับในการถอดตัวสโคปหรือว่ากล้องเล็งนะครับผม
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็จะเอาเจ้า สี่ห้าเจ็ด จากัวนะครับ มาทำการตรวจอาวุธนะครับ เพื่อที่จะขอมีและใช้อาวุธปืนนะครับ หรือว่าขอมีใบ ป สี่ นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ทำการถอดลูกเลื่อนนะครับ ถอดกล้องนะครับ อ่า อันนี้จริงไม่ถอดก็ได้นะครับ แต่ว่าปืนมันลำใหญ่นะครับ ปืนมันมีความยาวแล้วก็มีน้ำหนักนะครับ เจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ ตัวเล็กๆ <laughs> ผมก็เลยต้องถอดออกนะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาสะดวกในการ ฝนนะครับ เพื่อทำการขูดนะครับ ขูดเลข ขูดเลขประจำตัวปืนนะครับ ครับ ไปกันเลยครับ อ่า สี่ห้าเจ็ดจากัวนะครับ คนเต็มหน้าอำเภอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะตื่นตระหนกหรือเปล่า <laughs> ถือกระเป๋าปืนเดินดุมๆเข้าไปในที่ว่าการนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการนำปืนไปตรวจนะครับ เพื่อขอมีและใช้อาวุธปืนครับ แล้วก็จะได้ใบ ป สี่ มานะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปค้นหาเอกสารแล้วก็กรอกข้อมูลนิดหน่อย แล้วก็จะได้เซ็นประมาณสองที่นะครับ ก็เซ็นไปตามที่เจ้าหน้าที่บอก แล้วก็จ่ายตังค์ห้าร้อยบาทนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียม ป สาม นั้น ห้าบาทหรือหกบาทเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูใบเสร็จ ค่าธรรมเนียม ป สาม นั้น หกบาทนะครับ ค่าธรรมเนียม ป สาม หกบาท ส่วนค่าธรรมเนียม ป สี่ นั้น ห้าร้อยบาทนะครับ ไม่มีค่าพิเศษอะไรนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เรียกรับหรือว่าอะไร ก็ถือว่าทำงานอย่างสุจริตนะครับ โอเคครับ ได้ตัวปืนกลับมาแล้ว ได้ใบเสร็จจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็รออีกประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ หรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ หรือบางทีอาจจะได้เร็วกว่านั้นแล้วแต่ว่านายจะเซ็นตอนไหนนะครับ นายอำเภอจะเซ็นตอนไหน ก็นะครับ เนื่องจากที่ว่าการอำเภอกับที่ที่ผมทำงานนะครับ อยู่คนละที่นะครับ ยังไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านไปนะครับ ห่างกัน เกือบสามร้อยกิโลนะครับ ก็เดินทางไปกลับไปกลับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ก็นำปืนมาตรวจเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะเล่าเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ ซึ่งมีความผิดพลาดเยอะมากในการดำเนินการขอเอกสารต่างๆนะครับ ก็อาจจะเป็นด้วยตัวของผมเองนะครับ ที่ศึกษามามากไม่มากพอนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็น เป็นอีก อี พี แยกย่อยออกไปอีกทีนะครับ โอเคครับ พาปืนกลับบ้านกันนะครับ เดินทางมาไกลเลยวันนี้นะครับ โอเคครับ
ครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมดนะครับในการตั้งแต่วันที่ตรวจปืนนะครับ จนถึงวันที่ผมทักไปสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าดำเนินการเสร็จสิ้นหรือยังนะครับ ใช้เวลานะครับ เวลารอทั้งหมด สิบแปด วัน แล้วก็ใช้เวลาทำการไปทั้งหมด สิบสาม วัน ถือว่ารวดเร็วไหมครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ